เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2566 ณ ห้องประชุมพระนารายณ์ชั้น 4 อาคารรัตนเทพสตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงาน 103 ปีเทพสตรีสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ 103 ปี แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี อีกทั้งยังเพื่อเป็นการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ ผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยในปี 2566 เป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แสดงความคิดเห็น และความต้องการของประชาชนในชุมชน และเพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาการให้บริการวิชาการของมหาวิทยาลัยให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โอกาสนี้ในช่วงของพิธีเปิด คุณเพชรรัตน์เลิศรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์พรพิมลวงศ์สุข รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พันเอกวรโชติ กาญจนโรจน์ รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 13 คุณอรพินจิรพันธ์วานิช นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี รวมถึงผู้บริหารสถานศึกษาคุณครูและนักเรียน จากจังหวัดลพบุรี สิงห์บุรี และสระบุรี นอกจากนี้ยังมีผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชน รวมถึงนักศึกษาและบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เข้าร่วมในพิธีเปิดกว่า 800 คนภายหลังเสร็จสิ้นพิธีเปิดเป็นการบรรยายพิเศษมหาวิทยาลัยราชภัฏสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำหรับในช่วงบ่ายของวันเดียวกันยังได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดร.สุภชัยปทุมนากุล รองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ให้เกียรติบรรยายพิเศษในระบบออนไลน์ เรื่องการพัฒนามหาวิทยาลัยให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมด้วย นอกจากนี้ในการจัดงานวันที่ 18 กันยายน 2566 ยังมีการสัมมนาการถอดบทเรียนสู่การพัฒนาต่อยอดต้นแบบโรงเรียนขนาดเล็ก3บุรี การสัมมนาโรงเรียนร่วมผลิต การแสดงผลงานด้านการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การประชุมการถอดบทเรียนการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม การประกวดการนำเสนอผลการดำเนินงานในโครงการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม พิธีมอบเกียรติบัตรและรางวัล นักเรียนต้นแบบด้านคุณธรรมจริยธรรมจำนวน 36 คน รางวัลโรงเรียนที่เข้าร่วมในโครงการจำนวน 36 โรงเรียน รางวัลสื่อเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตจำนวน 17 รางวัล รางวัลนักศึกษาจัดกิจกรรมค่ายและทำสื่อจำนวน 6 รางวัล รางวัลอาจารย์ที่ปรึกษาในโครงการครูพี่เลี้ยงจำนวน 8 รางวัล รางวัลโรงเรียนที่เข้าร่วมในโครงการครูพี่เลี้ยงจำนวน 8 รางวัล และรางวัลครูพี่เลี้ยงดีเด่นอีก 15 รางวัลด้วย สำหรับงาน 103 ปีเทพสตรีสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน มีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18-22 กันยายน 2566 โดยในวันที่ 19 กันยายน 2566 วันที่ 2 ของการจัดงาน 103 ปีเทพสตรีสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ณ ห้องประชุมพระนารายณ์ชั้น 4 อาคารรัตนเทพสตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด การประชุมทางวิชาการนานาชาติครั้งที่ 1 ซึ่งจัดโดยสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ภายหลังเสร็จสิ้นในช่วงของพิธีเปิดนั้นเป็นการบรรยายพิเศษ โดย Professor Dr. Hannah Gerber จาก College of Education Sam Houston State University ประเทศสหรัฐอเมริกา และ Professor Dr. Ted จาก Department of Education National Pingtung University ประเทศไต้หวัน รวมถึงการนำเสนอผลงานวิจัยในด้านบริหารธุรกิจ ด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และด้านการศึกษาในรูปแบบของการนำเสนอระบบ Hybrid Meeting ด้วย ส่วนในวันที่ 20 กันยายน 2566 วันที่ 3 ของการจัดงาน 103 ปีเทพสตรีสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พรพจน์ จุลสวัสดิ์ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด งานแลกเปลี่ยนทางวิชาการและศิลปวัฒนธรรมนานาชาติ 2023 ซึ่งจัดโดยศูนย์ภาษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี โดยมีวัตถุประสงค์หลักสำคัญ ในการแลกเปลี่ยนทางวิชาการและศิลปวัฒนธรรม อันนำไปสู่การพัฒนาศักยภาพนักศึกษา และบุคลากรทางการศึกษา ในกลุ่มของมหาวิทยาลัยราชภัฏและมหาวิทยาลัยเครือข่ายจากต่างประเทศ โดยงานแลกเปลี่ยนทางวิชาการและศิลปวัฒนธรรมนานาชาติ 2023 มีการจัดกิจกรรมใน 2 วัน ระหว่างวันที่ 20 และ 21 กันยายน 2566 มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ซึ่งประกอบด้วย การประกวดการพูดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษนานาชาติครั้งที่ 9 การประกวดการนำเสนอการพัฒนาท้องถิ่นครั้งที่ 1 การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนานาชาตินักศึกษา ครั้งที่ 6 และการสัมมนาการศึกษาแบบมีผลลัพธ์ เพื่อส่งเสริมในการสอนและการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ด้วย วันที่ 21 กันยายน 2566 วันที่ 4 ของการจัดงาน 103 ปี เทพสตรีสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ในวันนี้ตรงกับวันสถาปนาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีครบรอบ 103 ปี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยคุณดวงสมรวรฤทธิ์ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้นำคณะผู้บริหารคณาจารย์ บุคลากรนักเรียนนักศึกษา ร่วมงานวันสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ครบรอบ 103 ปี โดยในช่วงเช้าเวลา 7:49 น.ณ บริเวณลานธรรมและบริเวณด้านหน้าอาคารรัตนเทพสตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้จัดพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำมหาวิทยาลัยเพื่อความเป็นสิริมงคล ต่อมาในเวลา 9:19 น.ที่ห้องประชุมพระนารายณ์ชั้น 4 อาคารรัตนเทพสตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีได้จัดพิธีทำบุญเนื่องในโอกาสวันสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี โดยมีการแสดงสัมโมทนียกถา โดยพระครูสุวัฒน์จันทโชติเจ้าคณะอำเภอโคกเจริญ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ ถวายผ้าไตร ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์โดยได้รับเกียรติจากคุณวิชัยศรีขวัญ นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี โอกาสนี้คุณเพชรรัตน์เลิศรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พลตรีสิทธิชัยคัตตพันธ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13 คุณวราพรคัตตพันธ์ ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ 13 ท่านผู้แทนจากศูนย์การทหารปืนใหญ่ คณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี คณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ชมรมผู้อาวุโสเทพสตรี สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และชมรมเพชรเทพสตรี ร่วมเป็นเกียรติในพิธีทำบุญด้วย ส่วนในเวลา 13:39 น.ณ ห้องประชุมพระนารายณ์ชั้น 4 อาคารรัตนเทพสตรี เป็นพิธีมอบเกียรติบัตรและเข็มเพชรเทพสตรี แก่เพชรเทพสตรีประจำปี พ.ศ. 2566 จำนวน 54 คน โดยได้รับเกียรติจากคุณวิชัยศรีขวัญ นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี และนอกจากนี้ในช่วงท้ายของพิธีมอบเกียรติบัตรและเข็มเพชรเทพสตรี ประจำปี พ.ศ. 2566 ยังได้มีการมอบทุนการศึกษาของนักศึกษารุ่นกลีบยุง 09 และ 11 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี มอบให้กับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจำนวน 9 คน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 72,000 บาท